สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ ก็ เมื่อวานนี้นะครับ ราคาก็ยังคงปิดเป็นพักตัวในกรอบเล็กๆนะครับ อยู่ต่ำกว่าบริเวณโซนแนวต้านนะ ก็หลังจากที่มันปรับตัวขึ้นมาชนแนวต้านก็เริ่มมีการแผ่วไปในฝั่งของแรงซื้อนะ แล้วก็อาจจะมีแรงขายในระยะสั้นเข้ามานะครับ แต่ก็มองว่าเป็นโมเมนตัม ในระยะสั้นเท่านั้นนะ ที่ไม่ได้ดูมีนัยยะอะไรเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ยังพอที่จะมีลุ้นในเรื่องของการปรับตัวขึ้นไปต่อได้อยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวต้องรอดู price action ตรงบริเวณโซนแนวต้านก่อนว่ายังไงนะครับ ถ้ามันเริ่มพักตัวแล้ววันนี้มีการปรับตัวปิดลบลงมาเนี่ย ก็อาจจะมีการย่อตัวในระยะสั้นไปอีกสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ แต่ถ้าวันนี้มันกลับขึ้นไปปิดบวกได้นะครับ ก็มีโอกาสที่มันจะปรับตัวขึ้นไปทดสอบตัวแนวต้าน แล้วก็เป็นลักษณะของการจ่อเบรกได้ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์เนาะ แท่ง week เนี่ยก็ยังคงปิด ยังคงปรับตัวขึ้นมาได้สวยๆอยู่นะครับ สวยงามอยู่นะครับ ก็ถ้าปิดแท่ง week แบบนี้ได้ผมมองว่า ก็มีโอกาสที่มันจะปรับตัวขึ้นไปต่อได้ในสัปดาห์หน้านะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะเริ่มแผ่ว <coughs> แรงซื้ออาจจะแผ่วไปนิดนึงหลังจากมาชนแนวต้านเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้ามันเบรกไปไม่ได้เลย ในสัปดาห์นี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นในสัปดาห์หน้าแทนนะครับ เพราะว่าการปรับตัวปิดบวกขึ้นมาก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ ในส่วนของโมเมนตัมในระยะสั้นนะ ก็จะมีอย่างที่บอกครับ ก็คือจะมีในส่วนของสัญญาณ bearish divergence ตรงนี้นะครับ เกิดจาก MACD นะ แต่ในส่วน RSI ก็ยังปกตินะครับ แล้วก็ โมเมนตัมเองก็ คือพอเกิด divergence ก็ยังไม่ได้มีการทุบอะไรหลุดลงมานะครับ ก็แต่ยังไงผม มองว่าถ้าไม่หลุด low หรือหลุดแนวรับลงไปก็ไม่ได้ confirm divergence อะไรนะ ก็แค่บ่งบอกถึงความอ่อนแรงของโมเมนตัมในฝั่งแรงซื้อแค่นั้นเองนะครับผมก็อาจจะเป็นในลักษณะของการปรับตัวขึ้นมาชนแนวต้านก็เริ่มมีคนเทขายทำกำไรไปบ้างบางส่วนนะสำหรับคนที่เล่นระยะสั้นกับคนที่ยังเข้าไม่ทันตอนแรกก็มาเจอชนแนวต้านอยู่ก็ยังอาจจะลังเลยังไม่ได้เข้าก็เลยยังไม่มี volume มาสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้เป็นช่วง ลุ้นนะครับลุ้นให้มันปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านก่อนนะครับ <laughs> ก็โดยรวมผมยังเห็นว่ามันเกาะโซนแนวต้านอยู่นะก็คิดว่ายังไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับก็เดี๋ยวรอดูวันนี้อีกทีแล้วกันนะโดยรวมก็ยังให้น้ำหนักไปในทางปรับตัวขึ้นไปต่อได้อยู่นะครับก็รอลุ้นกันไปเนาะ นะครับก็ภาพรวมวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากเท่าไหร่โดยรวมยังให้น้ำหนักไป ในฝั่ง bullish อยู่นะครับก็รอลุ้นในเรื่องของการปรับตัวขึ้นไป test แนวต้านอีกรอบแล้วกันนะครับประมาณนี้ก็ สำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเราเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.